สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมในเกม dealer Live 2 กันนะครับ วันนี้ผมมีเกมจะมาป้ายยาอีกแล้วนะครับ สร้างตัวละคร เราก็ต้องเลือกทักษะพิเศษ โอ้ความสามารถ โอ้รอบนี้เราน่าจะ เอาแบบ hardcore หน่อยนะครับ แบบยาก ตั้งชื่อ เอาเป็นชื่อเล่นผมก็แล้วกันนะครับ เลือกตัวละคร เอาคนนี้แล้วกันนะครับ ทรงเขาเดฟดี เฮ้ย คุณมาถึงแล้ว ลองเลือกดูก่อนไม่ต้องรีบ นี่ก็เปิดร้านวันแรก ราคา200ความบันเทิง เรา เหมือนเขาจะกด เหมือนเขาจะเสนอราคาสูงเกินนะเนี่ย สัก180ไป โอ้เขาไม่รับ เฮ้ย ในราคาค่อนข้างดีนะครับ เครื่องเล่นเกม เสนอราคาค่อนข้างสวย สัก570โอ้ สัก100ไหม ผมว่า100กำลังพอดีนะครับ ทำไมเขาชอบเสนอราคาเกินกันจัง30 130งั้นขอยกเลิกแล้วกันคนเนี้ย ขออภัยด้วยนะครับ น่าจะเกณฑ์กำไรหน่อยแล้วกัน390ไป ไม่ได้สักคน เปิดร้านวันที่2นะครับ ตุ๊กตา สภาพค่อนข้างแย่ สัก620ว่าไง ดิว ตำราปกหนังสือ คนนี้เขารู้งานแล้วเนี่ยเขาเสนอราคาเกินมาด้วยเนี่ย หรือว่าผมจะ เกณฑ์ราคาไง 880ก็ไม่ค่อยพอใจนะ แต่ยังแบบ ดิว อีกแล้วครับ ผมว่าสัก150นี่กำลังพอดีเลย โอ้โห เขาไม่เอา เฮ้ย อะไรวะ อ๋อ อันนี้ขาย อันนี้ขาย <laughs> เกือบแล้ว เกือบไปขายต่ำกว่าราคาจริงละ 355 370ไป วันนี้บวกมา880โอ้โห 2,000 เอาซะท้อแท้เลยดูเสนอราคามา ราคาประมูล 2,700 เสนอมา 4,200 โอ้โห เอาซะผมหมดอารมณ์ต่อรองเลย อันนี้ก็วันที่5แล้วนะครับ เฮ้ย อะไรเนี่ย ไอเทมผ่านมาวิเคราะห์ผู้เชี่ยวชาญประมูลโดย แม่นยำ เฮ้ย อันนี้ของแท้ สัก 3,000 ไป กินกำไร โดนกดอีกแล้ว 2,500 วันนี้เขาน่าจะไม่ได้ น่าจะขายไม่ได้ 370 ไป 370 35 65 ไป โอ้โห วันที่6 เสมียนดูแลลูกค้าของคุณได้และค่อยๆมอบความ คุณสมบัติให้แก่คุณ จ้างมาสักคนแล้วกัน โอ้ดูของในคลัง มีอยู่4ชิ้น น่าจะ พอใช้ได้มั้ง จ้างคนงานได้1คน อันนี้อะไรเนี่ย ยิ่งคุณมีความสามารถเท่าไหร่ คุณจะสามารถประเมินราคา อ๋อ อันนี้ยิ่งคุณมีความสามารถเท่าไหร่ ประเมินราคาไอเทมต่างๆแม่นยำขึ้น เดี๋ยวค่อยมีตังค์ก่อนค่อยอัพ stat สัก 280 กำลังดี ดิว น่าจะต่อรองไม่ได้คนเนี้ย นักโฆษณา ตอนนี้ก็วันที่7แล้ว 2,500 ไป 2,500 นิด ปล่อยเลย 450 มันกำไรแค่300อ่ะ เอาก็เอาวะ เฮ้ย เหมือนอันนี้เหมือนจะมีในคลัง สัก 300 3,000 2,700 2,800 ไป 2,700 สักหน่อยไป โอ้ ยอดเหลือ วันนี้กำไร 4,400 กำไรหน่อๆตอนนี้เข้าลงประมูลไม่ได้ อันนี้ซื้ออะไร ซื้อของที่ระลึก โอ้345ไป ขายเท่าทุน เท่าทุนใช่ครับ โอ้ ขาดทุนหน่อยก็ อันนี้ ซื้อตุ๊กตา 780 760 โอ้ ขาดทุนนิดหน่อยไม่เป็นไร ขายต่ำกว่าราคา อันนั้นนิดหน่อยคงจะไม่เป็นไรมั้ง โหมด hardcore มันลูกค้าโหดขนาดนี้เลยไงเนี่ย สัก300ไป มันใช่ไงเนี่ย ขออภัยกับเสียงรบกวนด้วยนะครับ สัก350ไป เอ้ย 34 335 เอ้ย ขายก็ขายวะ อย่างน้อยก็ได้กำไร 30 อ๋อ เข้าสู่ สัปดาห์ที่2 ตอนนี้เดือน1สัปดาห์ที่2นะครับ เล่นมา10วันแล้ว อันนี้วันที่10 340 3995 โอ้ กำไร 27% เราก็ค่อยๆเติบโตไปเรื่อยๆกันแล้วกัน โอ้ คนนี้เขากดเยอะอยู่นะราคา 34 ไม่ใช่ สัก330 ดิว อะไรเนี่ย ฉันมารับบริจาคเพื่อช่วยลูกแมว กำพร้า เพียง เอ้ย มันจะช่วยเพิ่มชื่อเสียงซะหน่อยแล้วกัน ร้านจะได้แบบมีชื่อเสียง <coughs> เฮ้ย กำไรนะเนี่ย กำไรนะเนี่ย กำไรอยู่เท่าไหร่วะเนี่ย 4,000 ดิว 390 กำไรอยู่ กำไรอยู่ ไอ้ยมีใครซื้อวะเมื่อกี้มีคนซื้อต่อเลยครับ นิ่มๆเลยครับ แบบหวานเจี๊ยบ โห เท่าทุนไป โอ้ยัง เขากดเกินนะคนเนี้ย ราคา 13,000 จะซื้อ 11,000 คิดหนักเลย ตังค์ไม่พอ สัก300 370 โอ้โห เขาไม่เอา อาทิตย์ที่2สัปดาห์ที่6แล้วนะครับ สัก560ดิวอะไรเงี้ย ดิว นี่มันราคาต่ำเกินไม่อยากจะซื้อเลย ตังค์ไม่พอ โอ้เหลือ300ต้องรอขายของก่อนอะ โอ้โหติดลบ300คำเตือนธนาคารได้ตรวจสอบ โอ้โหเงินติดลบ เนี่ยเหลือชิ้นนี้กับชิ้นเนี้ยน่าจะได้อยู่ ตังค์ก็ไม่ค่อยจะมี สัปดาห์ที่3วันที่2แล้วนะครับ วิทยาศาสตร์เสมียนเงินสดไม่ได้อยู่ อย่างน้อยก็ได้ตังค์จากเสมียน เฮ้ย600สัก50ไป เฮ้ย <coughs> เดี๋ยวนี้ก็น่าจะของราคา500ขึ้นค่อยซื้อ ของ300 200มันกำไรน้อยเกิน เฮ้ย ขายเมื่อกี้จะซื้อเลยเหรอ ขายเท่าราคาประเมินเลยแล้วกัน จะไม่มีคนมาซื้อจริงๆหรอ ราคา 13,000 เนี่ย 80 ดิว เฮ้ย โอ้โห ไม่มีตังค์ ดูราคาแต่ละอัน เขาขายแพงเกิน สัก 750 ดิว กำไร 190 ผมอยากขายแล้วครับ ของ ก็มีตังค์แค่นี้ ถ้าผมทำไงได้ เฮ้ย อะไรเนี่ย 400 สัก 380 390 ไป โอ้ แต่ละอัน ประเทศนี้เป็นของจำนำ คุณไม่สามารถทำอะไรจนกว่าตัวจำนำจะหมดอายุ โอ้โห ไม่สนใจ ราคามันต่ำเกินนะ เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว เข้าทุนไป เฮ้ย กำไรสัก เกินไปสัก 600 ดิวไปไง รวยอีกแล้ว 850 ตกลง เตาอบผลิตปี 21 ราคาเท่าไหร่วะเนี่ย เราต้องกดให้ยับเพื่อการเงินที่ดี ป่านก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ